สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามและรับฟังการวิเคราะห์บอลก่อนเกมดูราคาบอลล่วงหน้ากันเป็นประจำผ่านช่องทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับช่องดูบอลนอนกินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่หาข้อมูลและผมดูบอลนอนกินกันหน่อยนะครับมีความเห็นต่างหรือคำแนะนำอื่นๆสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยขอเป็นภาษาที่สุภาพกันด้วยนะครับเอาวันนี้เข้าสู่วันอังคารที่ 9 พฤษภาคมก็ไม่ค่อยมีการแข่งขันฟุตบอลเยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีศึกใหญ่ที่ไม่ควรพลาดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านะครับก่อนอื่นที่จะไปลุยคู่นี้ขอไปสรุปผลในไลน์เมื่อวานกันก่อนนะครับในไลน์เมื่อวานผมก็ยกมาจากหน้า YouTube นั่นแหละนะฮะ3คู่3คู่เต็งนะฮะคู่แรกเล่นไปที่ Nottingham Forest เฉือนชนะทาง เซาท์แฮมป์ตันไป 4-3 กินเต็มกันไปนะครับสำหรับบินแรกต่อไปแค่ 0.25 ปปแค่นั้นเองนะฮะส่วนคู่ที่ 2 ผมกลัวไบรตันชนะไม่ถึง2นะครับในหน้า YouTube ผมก็วิเคราะห์ไปว่าอาจจะ ราคาต่อมา 1 กว่าก็กลัวลูกที่ 2 จะไม่มาเหมือนกันนะครับก็เลยเน้นไปที่สูงเต็มเกมนะครับสกอร์จบอยู่ที่1-5 แต่มันออกสูงผิดฝั่งนิดนึงนะครับ ทางเอเวอร์ตันเอาชนะไบรตันไปได้1-5นะครับไบรตันก็พลาดท่าเพราะว่าโดนนำเร็วไปตั้งแต่นาทีแรกเลยนะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็พยายามจะเอาสกอร์คืนสุดท้ายก็โดนเอเวอร์ตันนะครับซัดไป 5 ลูกเลยสำหรับเมื่อคืนวานนะครับอ่ะก็ในเรื่องเต็งก็อาจจะออกผิดฝั่งนิดนึงนะครับแต่เรื่องสูงตามผมในไลน์บอลนอนกินได้กินแน่นอนนะครับเอาส่วนคู่สุดท้ายผมไปที่ฟูลแลมนะครับก็ชนะแบบสบายๆนะครับ5-3นะฮะกินเต็มกันไปสำหรับบินที่3นะครับสรุปก็กินเต็มกันไป3บินเต็งสำหรับในเมื่อคืนวานนะครับวันนี้ก็มาลุยกันต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เรายกมาคุยกันในวันนี้นะฮะสนใจรับบินแบบนี้ในทุกๆวันสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับหรือว่าลิงก์ไลน์ที่ผมแปะไว้ในคอมเมนต์แรกด้านล่างนะครับก็สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วแจ้งเบอร์มาได้เลยนะครับก็จะติดว่าเป็นสมาชิกรอรับแนวทางแบบนี้ไปพิจารณาเพิ่มเติมได้ทุกๆวันนะครับโดนใจจัดขัดใจสวนตามใจชอบแล้วแต่ได้เลยนะครับรับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยสำหรับในไลน์ดูบอลนอนกิน @b007 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอังคารที่ 9 พฤษภาคมตี 2วันนี้ต้องตื่นมาดูกันให้ได้นะครับศึกใหญ่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเรอัลมาดริดวันนี้เปิดถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวพบกันมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถ้าพูดถึงประสบการณ์ของสโมสรนะในศึกถ้วยนี้นะครับต้องยกให้กับเรอัลมาดริดนะเพราะว่าผ่านสังเวียนมาเยอะกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับซิตี้นี่ก็กำลังมีส่วนร่วมในส่วนของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับส่วนใหญ่เข้ามาก็บางครั้งก็ตกรอบแบ่งกลุ่มบางครั้งก็หลุดโผเข้ามาในส่วน 16 ทีมสุดท้ายได้นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับประสบการณ์นี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในถ้วยนี้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนาโปลีนะครับนาโปลีเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวเต็งในการชิงชนะเลิศถ้วยนี้เลยนะสำหรับในปีนี้แต่ก็สุดท้ายก็ไปแพ้ความเก๋าแพ้ประสบการณ์ให้กับทางทีม AC มิลานนะครับอาจจะเป็นเพราะการวางแผนผิดๆของทีมใหม่ๆที่แบบว่า ไฟมันแรงประมาณนี้นะครับไม่มีการพักตัวนักเตะสโมสรชุดไหนก็ชุดนั้นมา ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ใช้ชุดเดิมๆนะครับเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะก็เป็นส่วนสำคัญแล้วก็การวางแผนของโค้ชอะไรด้วยมันทำให้การที่จะไปถึงฝั่งฝันในศึกถ้วยนี้มันเป็นเรื่องยากนะครับถ้าไม่วางแผนดีๆตั้งแต่ในเรื่องของบอลลีกรวมมาถึงบอลถ้วยนี้เลยนะฮะประสบการณ์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ตรงนี้ผมต้องโยนกับเรอัลมาดริดนะเพราะว่าถือว่าอยู่ในสังเวียนนี้มายาวนานนะครับถ้ามาเทียบกับโค้ชก็เป็นทางคาร์โลเชลติมีประสบการณ์ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับมาแข่งกับทางเป๊ปกวาดิโอลาเป๊ปกวาดิโอลาก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีความโชคดีนะแต่ละสโมสรที่เขาไปอยู่เนี่ยก็สโมสรใหญ่ๆมีเงินทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโค้ช2คนนี้น่าจะต้องมาปรับสู้กันแบบสุดมันกันเลยนะครับในเรื่องของตัวนักเตะผมคิดว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ซิตี้ไม่ได้ดูเป็นรองทางเรอัลมาดริดเลยนะในช่วงก่อนๆนะต้องยอมรับว่าซิตี้อาจจะไม่ได้เสริมนักเตะเยอะเท่าไหร่เท่าปีนี้นะครับแต่ปีนี้ผมว่ามาแบบจัดเต็มจริงๆนะในช่วงสมัยที่ซิตี้แบบกำลังรุ่งใหม่ๆนะครับผมจำได้เลยว่าผมถ้าใครดูบอลนะ ซิตี้เนี่ยถ้าจุดเริ่มนะอันนี้ไม่รู้ว่าจุดเริ่มมันจะตรงกันหรือเปล่านะครับซิตี้น่ะ เริ่มมาจากการที่เริ่มซื้อตัวนักเตะที่เป็น top top ที่เป็นแบบนักเตะ top top เป็นดาวแต่ละสโมสรใหญ่ๆมารวมกันก่อนตอนนั้นคนที่เริ่มผมรู้สึกว่าจะเป็นทาง พวกเครกเบลลามี่นะครับคาร์ลอสเตเวสจากแมนยูแล้วก็มาอยู่รวมกันกับพวกที่มีประสบการณ์แล้วก็ เคยอยู่ในสโมสรนั้นอยู่แล้วอย่างมาตินเปตอฟอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้แมนซิตี้กลายเป็นทีมใหญ่ที่แบบว่าน่ากลัวทีมหนึ่งไปเลยนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของนักเตะโค้ชแล้วก็ความน่ากลัวการทำเกมอะไรตอนนี้ผมยังมองไม่ออกนะเพราะว่าผมว่าสู้กันมันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงในส่วนของเส้นทางที่เขามาถึงณปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่แบ่งกลุ่มเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ เส้นทางในช่วง 16 ทีมสุดท้าย 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็มาจนถึงนัดนี้ว่าใครมีสิทธิ์ที่จะ ชนะในนัดนี้นะครับเพราะว่ายังมีอีกนัดหนึ่งที่จะต้องไปแข่งบ้านเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าพูดถึงจุดอ่อนจุดอ่อนก่อนนะจุดอ่อนซิตี้ก็คือการเล่นนอกบ้านนะครับเห็นได้ชัดเลยในฤดูกาลนี้ส่วนเรอัลมาดริด ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรู้สึกว่าในบ้านนอกบ้านไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับรู้สึกว่าทีมต่างถิ่นเวลาเขาเจอทีมต่างถิ่นหรือว่าทีมที่ไม่ใช่ลาลิกาสเปน ทำได้ดีเกือบทุกนัดเลยนะครับเจอทีมใหญ่อย่างไลป์ซิกก็จัดการได้แบบสบายๆอะไรกันประมาณนี้นะประสบการณ์มันช่วยได้จริงๆนะฮะ แล้ววันนี้ซิตี้มาเยือนต้องถือว่าเป็นรองไปเลยนะเพราะว่าในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าซิตี้เป็นทีมที่มีจุดอ่อนในเรื่องของการเยือนนะครับ แต่จุดอ่อนของมาดริด ผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจุดอ่อนของมาดริดก็มีแค่ในส่วนของการเล่นในบอล ในบอลลาลิก้าสเปนหรือว่าบอลลีกนะครับเนื่องจากมาโฟกัสตรงนี้หรือเปล่าไม่อยากได้แชมป์ตรงนั้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าได้บ่อยแล้วก็เลยมาแบบทำประสบการณ์หรือว่าทำชื่อเสียงตำนานในถ้วยนี้กันมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับในลีกมาดริดปีนี้อาจจะดูแบบ drop ลงไปกว่าปีก่อนๆนะครับแต่ในเรื่องของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาดริดทำได้ดีเลยนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะ ก็เห็นจุดอ่อนของแต่ละทีมกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเอามาวิเคราะห์เสริมกันไปนะเริ่มจากสเต็ปของเรานะครับว่าวันนี้ใครมาต่อใครมาต่อในราคาไหนจ่ายไปทางไหนนะครับที่ในเรื่องของราคากันก่อนนะเริ่มกันที่ราคาต่อนะครับวันนี้ซิตี้มาต่อนะในราคาเริ่มที่เสมอปปกับ 0.5 นะครับเลือกฝั่งกันเลยว่าใครจะชนะในนัดนี้นะฮะราคาจ่ายตอนนี้ไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่สูงเต็มเกมสูงครึ่งแรกผมคิดว่าเล่นได้นะเอาถ้าเอาตามราคาตรงนี้ขอขยายนิดนึง ถ้าเอาตามราคาตรงนี้นะครับราคาต่อถือว่าเลือกทีมไหนก็ได้เพราะว่ามันออกได้3หน้าอยู่แล้วนะฮะแต่ เอาเรื่องของราคาจ่ายเนี่ยราคาสูงผมคิดว่าน่าเล่นอยู่นะคิดว่าน่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็ราคาเต็งเนี่ย มันออกได้2แนวแต่ถ้าจะเชื่อราคาจ่ายตอนนี้นะขอยกไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับเอาตามราคาที่มันบอกไปก่อนนะราคาจ่ายมันไม่แน่ไม่นอนครับมันมีไหลนะแต่ราคาที่เราเอาไปตั้งต้นในการวิเคราะห์ได้นั่นก็คือ ราคาต่อที่มันเริ่มมานะครับเพดานถือว่าไม่เยอะนะเสมอปปกับ 0.5 เลือกฝั่งว่าใครเป็นใครใครจะชนะแค่นั้นเองนะครับไปหาความได้เปรียบในตรงนี้ก่อนนะในส่วนของ line up สถิติย้อนหลังนะฮะ เอาผมขอเริ่มกันในส่วนของการแบ่งกลุ่มเลยก็แล้วกันนะครับทั้ง2ทีมนี้ ผ่านเข้ารอบมาด้วยอันดับ1ของกลุ่มนะครับนะทางเรอัลมาดริดอยู่กลุ่ม F ซึ่งคู่แข่งก็มีทางไลป์ซิกชัคตาร์โดเนตสก์เซลติกสายแข็งทั้งนั้นเลยนะครับจบระดับ1ที่13แต้มนะครับชนะ4เสมอ1แพ้1ซึ่งนัดที่พวกเขาแพ้ก็คือแพ้ให้กับ RB ไลป์ซิกแค่นัดเดียวนะครับ ส่วนซิตี้นะครับรู้สึกว่าเหนือกว่าในเรื่องคะแนนอยู่คะแนนหนึ่งนะก็คือชนะ4เสมอ2ไม่แพ้ใครมาเลยสำหรับการแบ่งกลุ่มในกลุ่ม G นะครับมี14แต้มนะครับทีมที่พวกเขาแข่งขันก็มีทางดอร์ทมุนด์เซบียาโคเปนเฮเกนก็ถือว่าอยู่ในสายโหดเหมือนกันนะสำหรับ2ทีมนี้เข้ารอบมาแบบสวยหรูกันทั้งคู่เลยนะฮะแต่ในส่วนเรื่องการแข่งขันผมยกในส่วนของ16ทีมสุดท้ายก็แล้วกันนะครับแล้วผมจะบอกว่า ความเก่าเกมหรือว่าการวางแผนเนี่ยมันมีส่วนสำคัญยังไงนะฮะ ตรงนี้ก่อน ของอันนี้นัดที่4ในนัดที่5เอานัดที่6ก็แล้วกันนะครับ นัดที่6ทั้ง2ทีมนี้ผมขอดูที่แมนซิตี้กันก่อนเรอัลมาดริดเนี่ยเคยไปแพ้ใน RB Leipzig ในรอบ นัดที่4ใช่ไหม ใช่แล้วครับนัดที่4มา3-2ดูจากการที่พวกเขาแพ้เขาไม่ได้แบบว่า เต็มใจจะแพ้เขาเรียกว่ายังไงนะเขาวางแผนแล้วว่า เราเอากำลังกายนักเตะมาลงนัดเนี้ยมันเปลืองเปล่าๆเพราะว่าคะแนนนำห่างจากทีมอื่นไปเยอะแล้วครับจึงทำให้แบบไม่ได้สู้อะไรเยอะนะครับเก็บแรงไปในส่วนของบอลลีกกันบ้างอะไรประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นพวกเขาเหมือนจะวางแผนไว้ว่านัดที่ 6 นัดสุดท้ายนะครับ นัดสุดท้ายพวกเขาก็คิดว่าเก็บ3แต้มได้แน่นอนจากเซลติกนัดที่ 6 นัดสุดท้ายเรอัลมาดริดถล่มเซลติกมา5-1นะครับในส่วนของการวางแผนผมว่ามาดริดเป็นทีมที่วางแผนได้ดีทีมหนึ่งนะครับไม่ต้องไปหวังอะไรมากเพราะว่าในช่วงรอบแบ่งกลุ่มเขาคะแนนนำห่างอยู่แล้วก็เลยไม่ได้อะไรมากมายแค่มาเก็บนัดสุดท้ายกับเซลติกไม่ออกแรงไปกับไลป์ซิกนะในนัดที่ 5นะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถล่มทางเซบีย่ามา3-1ก็เป็นเกมในบ้านนะในนัดสุดท้ายในนัดที่ 6 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ยังโผล่ความอะไรนะ โผล่จุดอ่อนให้เห็นอยู่นะครับนัดที่ 5 ไปเจอกับดอร์ทมุนด์เสมอมา 0-0 แต่ก็สวยหรูอยู่แล้วนะครับสำหรับ 2 ทีมนี้ก็อาจจะไม่ต้องยกอะไรมากในส่วนของการ แข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับต้องมาดูตรงนี้นะในส่วนของรอบ 16 ทีมสุดท้ายรอบที่ 1 นะครับ นัดที่ 1 นะแมนซิตี้เสมอไลป์ซิกมา1-1ซึ่งจับคู่มาเจอกันนะครับซึ่งเป็นเกมนอกบ้านเห็นไหมไม่ชนะไลป์ซิกเลยนะครับ ไม่ชนะนะสำหรับเกมเยือนก็บ่งบอกให้เห็นเลยว่าเกมเยือนแมนซิตี้มันดูเป็นจุดอ่อนจริงๆนะครับส่วนเรอัลมาดริดก็โดนลิเวอร์พูลนำไปก่อน 2-0 แต่ความเก่าอะไรก็กลับมาได้นะครับชนะลิเวอร์พูลไป5-2 แต่ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลในช่วงนั้นไม่มีความมั่นใจอะไรเลยนะครับยิ่งมาเจอเกมใหญ่อย่างมาดริดไม่แปลกที่จะเกิดสกอร์แบบนี้นะครับแต่ก็เผยจุดอ่อนนะว่ามาดริดมีการแบบว่าอะไรนะ มีแบบประมาทนิดนึงนะครับก็เกือบจะแพ้ลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่พวกเขาก็กลับมาได้5-2ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพมาดริดมันมีจริงๆนะครับ มาในส่วนรอบ 16 ทีมจากนัดที่ 2 นะครับกลับมาเล่นที่บ้านแมนซิตี้นะถล่มไลป์ซิกไป7-0เนี่ยก็คือความน่ากลัวของแมนซิตี้เลยนะเวลาเล่นในบ้านนะครับส่วนมาดริดก็ เป็นความเก๋าของพวกเขานะครับที่จริงจะถล่มลิเวอร์พูลก็ได้แต่เขาเก็บแรงไปในส่วนของบอลลีกวางแผนไว้ล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชนะลิเวอร์พูลไปได้แค่1-0ไม่ออกแรงอะไรเยอะนะครับเพราะว่านัดแรกเขานำห่างไปแล้วผมว่ามาดริดเนี่ยเป็นทีมที่ มีการวางแผนที่ดีนะครับดูจากรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้ก็เห็นกันอยู่นะว่า จุดอ่อนของแมนซิอยู่ไหนแล้วก็จุดอ่อนของมาดริดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วกลับมาในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งทางมาดริดก็ถือว่าโชคดีมากๆนะมาเจอกับทีมอังกฤษทีมที่ 2 อย่างเชลซีซึ่งความมั่นใจอะไรก็ไม่มีคล้ายๆกับลิเวอร์พูลนะครับสถานะเชลซีกับลิเวอร์พูลนี่คล้ายๆกันเลยเพราะว่าเป็นทีมที่แบบว่า ง่ายที่จะ ต่อกรเนี่ยสบายๆนะครับก็ชนะในบ้าน2-0ในสกอร์ที่แบบว่าขาดแต่ว่าพอไหวอยู่ส่วนซิตี้เล่นในบ้าน เขาก็ถือว่าวางแผนดีนะเวลาเล่นในบ้านเขาก็จัดบาเยิร์นไป 3-0 เลยนะครับแล้วกลับมาในนัดที่2ในรอบ8ทีม บาเยิร์นอ่ะแมนซิตี้ทำได้แค่เสมอบาเยิร์น 1-1 นะครับอาจจะเป็นเพราะว่านัดก่อนหน้านี้มันนำไปแล้วก็เลยแบบว่าไม่ต้องออกแรงเยอะก็เสมอบาเยิร์นไป 1-1 เข้ารอบมาจนได้นะครับส่วนมาดริดก็กลับมาชนะเชลซีจากการเยือน2-0ต่อไปประตูรวม 4-0 ซึ่งก็เป็นงานง่ายมากๆต้องบอกเลยว่าเรอัลมาดริดเส้นทางของพวกเขาอาจจะดูแบบปูพรมแดงมาเลยนะทีมที่พวกเขาเจอในรอบ 16 ทีมก็ลิเวอร์พูลกับเชลซีส่วนแมนซีก็เจอกับทาง ไลป์ซิก เจอกับทางดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็มาเจอกับบาเยิร์น มันก็ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่หลุดพ้นมาเจอกับทางเรอัลมาดริดได้ซึ่งในรอบนี้ ต้องบอกเลยว่าจุดอ่อนเห็นนี่แล้วนะว่าแมนซีเนี่ย เป็นทีมเยือนนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของแมนซีในตอนนี้เลยแล้วก็มาเจอกับเรอัลมาดริด ต้องดูก่อนว่าเกมในลีกของพวกเขาต้องไปเจอใครถ้าเจองานแบบว่าไม่ได้หนักมากผมว่ามาดริดจัดเต็มในบ้านวันนี้แน่นอนนะครับ ในส่วนของการวางแผนอะไรแล้วผมว่ามาดริดทำได้ดีนะเส้นทางที่เจอ ที่ผ่านเข้ารอบมาถึงจุดนี้ก็ถือว่า เป็นงานง่ายมากเลยนะสำหรับมาดริดนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่แบบว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยนะที่ต้องมาเจอแมนซิตี้นะครับหน้าบอลทางบอลสเปนมาเจอกับซิตี้ในยุคนี้ จะสู้ได้หรือเปล่าโอ้ตรงนี้มันต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดอยู่แล้วนะฮะก็เห็นเส้นทางของพวกเขาแล้วนะครับว่า เรอัลมาดริดผมสรุปเลยนะเส้นทางเนี่ยเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ มองเกมต่อไปนะครับจะทุ่มเทใส่นัดนี้ไหมก็ต้องไปดูเกมต่อไปของพวกเขานะครับถ้านัดต่อไปแบบไปเจอบาร์ซ่าในเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็จะเก็บแรงไว้แล้วก็ไปโฟกัสในนัดหน้าด้วยนะครับในตรงนี้ก็ทำให้รู้ว่ามาดริดไม่น่าจะมาแบบจัดเต็มเอาเต็มเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอล ในบอลลีกของพวกเขาอ่ะก็อยู่อันดับ3แล้วก็โดนแอตเลติโกมาดริดแซงไปก็น่าจะไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายแล้วนะครับสิ่งที่เรอัลมาดริดโฟกัสตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นบอลถ้วยนี้นะ ส่วนแมนซิตี้นะครับเรื่องที่เขาโฟกัสตอนนี้โอ้โหปวดหัวมากๆนะถ้าเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับบอลลีกก็ต้องเอาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องแข่งคะแนนกับอาร์เซนอลนะครับถ้าวันนี้จัดเต็ม แรงที่จะไปแข่งกับทีมอื่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็อาจจะหมดแล้วก็อาจจะทำให้เสมอหรือแพ้ก็ได้นะไม่เป็นแต้มต่อของอาร์เซนอลนะครับบอลลีกก็น่าห่วงบอลนี้ก็น่าจะโฟกัสนะครับแต่ถ้ามีสมาธิจริงๆกับเกมนี้ผมว่าต้องต้านเรอัลมาดริดให้ได้ก่อนอย่างน้อยก็ต้องเสมอนะครับแล้วค่อยไปเอาจริงที่ในบ้านตัวเองนะ ตรงนี้แล้วก็ผมคิดว่าทั้ง2ทีมนี้ไม่มีอะไรง่ายเลยนะครับถ้าจะให้วิเคราะห์วันเลือกเต็งไปทีมไหนนะฮะ มาดู line up กันต่อนะครับ line up ของมาดริดมาในแผน 4-3-3 นะครับหน้ามีวีนิเซียสจูเนียร์นะครับคาริมเบนเซม่าประสบการณ์สูงอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับแล้วก็ขวาเป็นโรดิโก้นะครับกลางมีลูก้าโมริกโทนี่ครอสบาเวอร์เต้นะครับตัว top ทั้งนั้นเลยนะสำหรับแดนกลางของมาดริดหลังมีคามาวิงก้าอาราบ้าโรดิเกอร์แล้วก็คาวาเจานะครับกูตัวเป็นผู้รักษาประตูนะฮะส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาในแผน 4 2 3 2 4 1 นะครับหน้าก็มีเออร์ลิงฮาลานคนนี้ก็มีไฟแรงอยู่แล้วนะครับก็อยากจะสร้างตำนานในถ้วยนี้เหมือนกันนะเป็นเด็กอยู่นะครับก็มีหน้าที่ก็ต้องทำประตูอย่างเดียวนะฮะกลางมีเบอร์นาโดซินวาเควินเดอบรอยนะครับกูโดกันแล้วก็แจ็คกิริชแล้วหลัง 2 เป็น ตัวรับ2นะครับจอห์นสโตนแล้วก็ทางโรดี้นะครับ แล้วก็หลัง3วอลเกอร์ไควอลเกอร์นะครับดีอาร์สอาคันจีแล้วก็เอ็ดเดอร์สันนะครับถ้าดูจากแผนของซิตี้กับมาดริดแล้วก็ผมคิดว่า มาดริดยังดูดีกว่าผมคิดว่านักเตะดูดีกว่านะครับตัวประสบการณ์มีตัวนักเตะดาวรุ่งแบบว่าอายุน้อยพร้อมวิ่งพร้อมทำเกมก็มีอยู่นะครับส่วนซิตี้ก็ เอาง่ายๆนะซิตี้ถ้าจะเอาชนะได้ต้องหวัง2ตัวเนี้ยเควินเดอะบอยส์กับฮาลานถ้ามัน top form อ่ะ เกมไหนก็ไหลลื่นประมาณนี้นะก็ต้องฝากความหวังไว้กับ2ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ในรูปเกมที่จัดมาผมว่าสู้กันมันแน่นอนนะครับถือว่าพอๆกันเลย 50-50 ให้คะแนน2ทีมนี้นะครับผลงานการเจอกันส่วนใหญ่ก็ แบ่งกันไปชนะกันไปทีมละ4ครั้งนะครับมาดริด4แมนซิตี้4เสมอกัน2ถ้าดูจาก Head to Head ก็ออกได้3หน้าเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในปี 2022 เดือนพฤษภาคมนะครับมาดริดเอาชนะไปได้3-1แต่ก่อนหน้านั้นไปเล่นในบ้านแมนซิ 4-3 นะครับแมนซิชนะมาแล้วก็เล่นในบ้านแมนซิชนะ 2-1 เล่นไปเยือนมาดริดก็แพ้ 1-2 นะครับถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะบ้านใครบ้านมันนะครับสถิตินี้บ่งบอกได้เลยว่าบ้านใครบ้านมัน ในส่วนของ ในช่วง 4-5 นัดล่าสุดไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือบอลถ้วยนะครับแมนซิตี้ดูดีนะชนะตลอดเลยนะครับชนะลีดชนะเวสต์แฮมชนะฟูลแลมชนะอาร์เซนอลชนะเชฟฟิลด์ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าแรงจูงใจเขามาสูงอยู่แล้วนะครับตอนนี้แมนซิก็ต้องเก็บแต้มอย่างเดียวในลีกนะครับเก็บแต้ม3แต้มในทุกนัดเพื่อกดดันอาร์เซนอลต่อไปจึงทำให้ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาสถิติแมนซิดูดีกว่านะฮะ เอามาดูในส่วนของมาดริดนะครับผลงานในบ้านถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะผลงานดีในบ้านด้วยนะครับ ชนะโอซาซูน่า 2-1 ไปเยือนโซเซดัดแพ้ 2-0 นะครับชนะอเมเรีย 4-2 นะครับ เยือนกิโรนาแพ้มา 4-2 แล้วก็ ชนะเซลตาบิโก้2-0นะครับขอดูสถิติย้อนหลังกันนิดนึงนะฮะส่วนใหญ่สูงแรกสูงเต็มเกมเนี้ยจะมาในแบบสัดส่วน 50-50 นะครับ แต่ช่วงหลังๆตั้งแต่ปี 2020 สูงเต็มเกมมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านมาดริดหรือว่าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเอาตามสถิตินี้ได้น่าจะไปทางสูงเต็มเกมนะครับสำหรับคู่นี้แต่สูงแรกนี่แบบ มันมาในสัดส่วน 50-50 ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะฮะ มาผลงานของเรอัลมาดริดนะครับ ในบ้านไม่น่าเป็นห่วงแพ้แค่บียาร์เรอัลนะครับที่เหลือเก็บชัยได้หมดเลยในลีกนะฮะขอตัดในลีกออกก่อนขอดูในยูฟ่ากันแล้วกันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูตั้งแต่ฤดูกาลนี้ตั้งแต่ปี 2022 นะครับเล่นในบ้านคือไม่แพ้ใครเลยสถิติดีมากเลยนะครับสำหรับบอลถ้วยชนะเชลซีชนะลิเวอร์พูลชนะเซลติกแล้วก็ชนะชัตตาโดเน็ตนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องในบ้านนะขอดูเกมถัดไปนะครับเกมถัดไปทีเรอัลมาดริดจะได้ไปแข่งกับทางเกตาเฟ่ถ้าดูจากเกมถัดไปแล้วคิดว่ามาดริดใส่เต็มในนัดนี้แน่นอนนะครับ น่ากลัวเลยนะสำหรับมาดริดในค่ำคืนนี้มาทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับก็ผลงานดีต่อเนื่องนะต้องไม่แปลกนะครับที่จะอยู่อันดับหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกในบ้านนอกบ้านเก็บชัยได้หมดเลยนะฮะแพ้ใครมาแพ้แค่เลสเตอร์ซิตี้ในส่วนของราคานะครับส่วนใหญ่แพ้ราคานะส่วนการเยือนนะครับ ส่วนของการเยือนมีจุดด้อยนิดนึงก็คือ แย่สุดคือเสมอแล้วก็ยิงไม่ขาดนะครับยิงขาดแค่ไอ้พวกท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันบอร์นมัธบริสตอลซิตี้ทีมที่แบบว่า drop ลีกลงไปนะครับแต่ถ้าเจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์บีไลป์ซิกฟอเรสต์นะครับสเปอร์แมนยูเซาท์แฮมป์ตันแมนซิตี้นอกบ้านคือไม่ดีเลยนะครับแล้ววันนี้ก็คือเป็นเกมใหญ่เช่นเดียวกันแล้วนั่นล่าสุดที่เล่นนอกบ้านเจอเกมใหญ่คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ชนะไม่ได้เหมือนกันเสมอไป1-1อ้าวก็ทำให้เห็นจุดอ่อนแมนซิตี้เวลาเจอทีมใหญ่นอกบ้านนะครับทำให้ดูเป็นรองไปเลยนะตรงนี้ตกเป็นรองไปเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นัดต่อไปพวกเขาต้องไปเจอกับทางเอฟเวอร์ตันนะครับก็กดดันในลีกด้วยนะตรงนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับ ซิตี้อาจจะไม่เปิดเกมมากอาจจะไม่เปิดเกมมากเพราะว่าจากที่เห็น ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย 8 ทีมสุดท้ายนะครับส่วนใหญ่เขาแพ้นอกบ้านไม่เป็นไรนะแต่มักจะกลับมาเอาในบ้านได้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นความหนักใจของเรอัลมาดริดในนัดหน้านะ เรอัลมาดริดต้องใส่นัดนี้แบบเต็มสูบเลยนะอย่างน้อยก็นำขาดสัก2ลูกนะครับถ้ามาดริดไม่อยากลำบากในนัดหน้าส่วนซิตี้ ผมก็ควบคุมไม่ได้นะถ้าเป็นซิตี้ก็คือเวลาเล่นนอกบ้านมันไม่ดีมันเล่นไม่ดีสถิติมันไม่ดี เป็นจุดอ่อนไปเลยนะครับผมว่าทีมที่น่าจะเก็บชัยในวันนี้ ต้องคิดว่าเป็นเรอัลมาดริดนะครับในส่วนของการวางแผนอะไรของพวกเขาที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะก็คือ ถ้านัดหน้ามันเป็นเกมใหญ่ผมว่ามาดริดอาจจะดู drop ๆลงไปนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าพวกเขาไม่ได้สนบอลลีกแล้วโฟกัสตรงนี้อย่างเดียวนะครับผมคิดว่ามาดริดมาเต็มส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จุดอ่อนก็คือนอกบ้านแล้วนะครับ2ตอนนี้เขาต้องโฟกัสในลีกด้วยสมาธิอาจจะเป๋ไปมากกว่าเรอัลมาดริดนะ ผมว่ามาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๋แน่นอนนะครับเพราะว่าในลีกก็ต้องเอานะครับบอลถ้วยนี้กูก็ต้องเอาประมาณนี้นะ ผมว่าสมาธิตรงนี้อาจจะทำให้จุดตัด ตัดเป็นจุดอ่อนของแมนซิตี้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ในเรื่องของตัวนักเตะ หน้าเกมจะเปิดมาแบบไหนเราก็ไม่เคยเห็นแบบว่าชุด แมนซิตี้มันเปลี่ยนใหม่ทุกยุคเลยนะเดี๋ยวก็ตอนนี้มีฮาลานเมื่อก่อนไม่มีฮาลานเมื่อก่อนยังเป็น เอดินเซโก้อะไรกันประมาณนี้นะครับแล้วก็มายุคใหม่ก็เปลี่ยนนักเตะใหม่แล้วก็เป็นชุดที่แบบดีกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆนะซิตี้นี่คือจุดเด่นของพวกเขานะครับแล้วปีนี้มาถึงจุดนี้ได้ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จเยอะมากๆเลยนะ นักเตะชุดนี้ผมต้องบอกเลยว่า พอจะสู้มาดริดได้นะครับผมว่ามันพัฒนามาถึงจุดนี้แล้วนะส่วนมาดริดก็ ถือว่าครบเครื่องกว่านะมีทั้งพวกเก๋าเกมนะครับที่มีประสบการณ์อย่างลูก้าโมริกโทนี่โครสเบนเซม่าที่เหลือก็จะเป็นแบบ ตัวนักเตะที่แบบอายุน้อยหรือว่าอายุ 20 ต้นๆเนี่ยพวกนี้ก็ต้องการสร้างชื่อเสียงในตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมว่ามาดริดครบเครื่องตั้งแต่เรื่องของอายุนักเตะความสามารถนักเตะนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีประสบการณ์ใหม่อยู่หลายตัวนะครับคนที่มีประสบการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคิดว่าน่าจะมีทางพวก เควินเดบรอยส์ประมาณนี้นะ ประสบการณ์อาจจะดูน้อยกว่าทางเรอัลมาดริดนะครับ แล้ววันนี้ คิดว่ารูปเกมจะเปิดมาแบบไหนก็ต้องไปดูใน 90 นาทีนะผมบอกยุคนี้ไม่ได้นะครับว่ามันจะเปิดมาแบบไหนนะแต่ถ้าดูจากความครบเครื่องอะไรแล้วผมยกให้กับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับอย่างแรกก็คือไม่มีอะไรต้องโฟกัสแล้วนะฮะแล้วก็เกมในบ้านดูดีด้วยแล้ววันนี้ซิตี้จุดอ่อนก็ให้มีให้เห็นมากมายนะครับจุดอ่อนเยอะกว่ามาดริดก็คือตั้งแต่การเยือนนะครับการเยือนการที่จะต้องโฟกัสอีกหลายๆอย่างในฤดูกาลนี้นะครับถ้าไม่มีสมาธิในส่วนไหนส่วนหนึ่งอาจจะเสียไปทั้ง2แชมป์เลยก็ได้นะครับแต่คิดว่าเป๊ป กัวเดล่าก็คงต้องเอาจริงเอาจังกับนัดนี้เหมือนกันนะครับ ผมว่าเท่าๆกันเลยนะแต่วันนี้ขอชี้ไปที่เรอัลมาดริดก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตามสถิติเล่นไปที่สูงเต็มเกมด้วยนะครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่นี้ก็ ในบ้านก็จัดเจ้าบ้านไปก่อนนะครับซานติโกเบอร์นาบิวเรอัลมาดริดไม่กลัวใครหน้าไหนอยู่แล้วเนาะ ในเรื่องของส่วนการสรุปก็ต้องตอบไปเลยว่าเล่นเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็สูงเต็มเกมตามไปด้วยนะฮะ ใครที่จะเล่นซิตี้ก็แนะนำให้ไปเล่นในบ้านเขาก็แล้วกันนะครับสำหรับในนัดหน้าเนาะใครที่เชียร์ซิตี้อยู่ก็เชียร์ไปนะครับก็หวังให้เสมอก็ยังดีนะอย่าโดนนำขาดก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เล่นไปที่นะก็จบกันไปแล้วสำหรับการสรุปนะครับก็จบไปที่การเล่นมาดริดแล้วก็สูงเต็มเกมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็น ที่น่าพอใจเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังนะครับบางครั้งผมอาจจะพูดวกไปวนมาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฝากติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับมีความเห็นต่างหรือคำแนะนำอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับฝากติดตามบอลนอนกิน V1 Facebook Page กันด้วยวันนี้ก็ ไปพักผ่อนกันให้เยอะๆนะครับแล้วค่อยตื่นมาดูกันในตี 2นะครับใครที่ทำงานอยู่หรือว่าต้องตื่นเช้าไปทำงานก็อาจจะมาดูผลในตอนเช้าก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ชอบฟุตบอล แนะนำว่าอย่าพลาดก็แล้วกันนะฮะวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ